ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำโรงงานทำรองเท้าแห่งโลก Ragnarok Online ครับผมทำไมถึงเรียกว่าโรงงานทำรองเท้าครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่คนคลาส3แทบทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่า 90% ขึ้นไปเนี่ยต้องใส่ หรือก็ต้องเห็นผ่านตามมาบ้างนะครับผมสำหรับคนที่เคยเล่นแอสการ์ดมาก่อนนะครับเคยเล่น IRO หรือว่าเซิร์ฟที่ patch ไกลกว่านี้ก็จะต้องเคยเห็นรองเท้านี้อย่างแน่นอนนะนั่นคือ Temporal Boot นั่นเองนะครับแล้วก็ Temporal Boot เนี่ยสามารถจำแนกได้เป็น Temporal Boot 6 status ก็คือตาม status หลักของเราเลยนะครับถามว่ารองเท้านี้ดียังไงนะครับผมรองเท้านี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษคือเพิ่มความสามารถตาม status เช่นคุณอัพ luck คุณจะได้ crit damage คุณอัพ strength คุณได้ attack คุณอัพ int คุณได้ magic attack แบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นรองเท้าที่เพิ่ม damage อ่ะเป็นของสวมใส่ที่เพิ่ม damage บอกเลยว่าจัดจ้านมาก แล้วนอกจากมันจะเพิ่ม damage ในตัวมันเองแล้วนะครับเราสามารถเอาไปเจาะรูเจาะสล็อตได้อีก1รูนะครับหรือทางเลือกที่2ถ้าไม่เจาะรูสามารถเอาไป option เสริมพิเศษความแรงให้มันได้อีก2 option มี option เสริมให้อีก2 option ดังนั้นมันเป็นรองเท้าที่ทุกคนต้องใส่ครับผมบอกเลยนะฮะโอเคทีนี้การได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็เราก็ต้องลงดัน Old Glast Heim นะครับซึ่งเป็น dungeon level 130สำหรับไกด์ลงดัน Old Glast Heim ผมได้มีทำแบบละเอียดเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าชื่อไกด์มันเป็นชื่อแบบหยาบๆนะแต่เข้าไปดูมันก็ละเอียดแหละนะครับผมแต่ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description กับในคอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงการทำรองเท้าอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็วัตถุดิบที่ต้องใช้มี 2 อันครับ1คือ Temporal Crystal นะครับได้จากการลงดันนั่นแหละ Temporal Crystal ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นแท่งนะครับส่วนอีกอันนึงคือเป็นCoagulate Spell นะครับผม Coagulate Spell จะเป็นเม็ดม่วงๆแบบนี้นะครับคนจะเรียกติดปากว่าเม็ดม่วงเม็ดม่วงนะครับผมอ่ะโอเคซึ่งไอ Temporal Crystal เนี่ยมันจะใช้ในการสร้างรองเท้าครับส่วน Coagulate Spell นะครับมันจะใช้ในการออฟรองเท้าครับผมโอเคนะอันนี้ใช้สร้างอ้อลืมบอกมันใช้สร้างและใช้เจาะรูครับผมพกมา6อันนะครับผมวิธีการก็ง่ายได้ครับมา map Old Glast Heim ครับทางเข้าที่เราจะไป คุกอะเวลาเราจะไปคุกเนี่ยทางนี้เลยครับแต่ว่าพอมาเป็น patch class 3ปุ๊บเนี่ยมันจะมี NPC เพิ่มมาแบบยืนกันเต็มไปหมดนะครับผมวิธีการสร้างรองเท้าครับให้คุยกับ NPC ตัวนี้ครับ นี่ครับ ฮูกินบัฟเฟอร์นะครับผมคุยเข้าไปเขาก็จะถามว่าเราจะทำอะไรนะครับผมก็1เลยขั้นตอนแรกครับ step ที่1นะครับคุณต้อง buy temporal boot ก่อน คือพอเรากดซื้อปุ๊บเราจะได้เป็นรองเท้าธรรมดาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะครับกดเข้าไปปึ๊บ นี่ผมได้มาละ temporal boot นะครับผม1อันแบบนี้ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วพี่เขาก็ซับรัวๆอ๋อ เฮ้ยคนนี้กิวคุ้นๆว่ะโอเคเสร็จปุ๊บนะครับเราจะทำยังไงกับ temporal boot ต่อขั้นต่อไปครับ step ที่2ครับเราจะต้องแปลง temporal boot เนี่ยให้กลายเป็นตามอาชีพ ก่อนขั้นแรกนะครับผมซึ่งตามอาชีพเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับตามรูปที่ผมขึ้นให้ก็คือ Temporal Boot ธรรมดากับ Modify Boot นะครับผมจะเป็น Temporal Boot กับ Modify Boot ต่างกันตรงไหนครับ Temporal Boot เนี่ยมันจะเอาไว้ใส่กับคลาสปกติครับจะเช่นนักดาบแอด บีอะไรว่า Priest อะไรพวกเนี้ยคลาสปกติทั้งหมดนะครับส่วน Modify Boot เนี่ยมันจะเอาไว้ใส่กับคลาสพิเศษครับผมนั่นก็คืออย่างพวกสายปืนสายนินจาเนี่ยสองคลาสนี้นะครับคลาสพิเศษ ซึ่ง Temporal Boot เนี่ยถามว่าถ้าสมมติเราอยากทำขายทำ Temporal Boot ดีกว่าเพราะว่ามันตลาดมันกว้างกว่าไอ้ Modify Boot เนี่ยตลาดมันค่อนข้างแคบแล้วก็เฉพาะกลุ่มมากๆนะครับผมวันนี้ผมจะลองมาสร้างเป็น Temporal Boot ละกันนะครับผมกดเข้าไปปึ๊บไม่ได้เพราะผมกดคุยนานเกินขอคุยใหม่ ปึ๊บ อ๋อต้องใส่ก่อนอ๋อลืมต้องใส่ก่อนอ่ะใส่เข้าไป อ่ะทีนี้พอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบว่ามันจะมี Temporal Boot เนี่ยอยู่6 status หลักรองเท้านะครับผมแต่ละ status ทำอะไรได้บ้างครับคุณสมบัติเนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับผม1คือเพิ่มเลือดกับเพิ่ม SP ครับ2คือ เพิ่มความสามารถพิเศษตามระดับการตีบวกครับและ3คือเพิ่มความสามารถพิเศษตามระดับ status ที่เราอัพครับผมอ่ะแบ่งเป็น3หมวดหลักๆนะครับ ขอไปดูที่หมวดที่1ก่อนบรรทัดแรกเลยนะครับจะสังเกตว่ารองเท้าทุกคู่เนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือเพิ่ม max เลือด300ครับและเพิ่ม max SP อีก30เป็นเหมือนกันทุกประเภทนะครับ ทีนี้มาดูบรรทัดที่2บ้างครับทุกๆ3การตีบวกนะครับผมทุกรองเท้าเลยมีคุณสมบัตินี้หมดคือ3การตีบวกของรองเท้านะครับคุณจะได้ max เลือด100 max SP 10และ Attack 7สำหรับ Temporal Strength Boot นะครับผมนั่นหมายความว่าสมมติว่ารองเท้าคุณตีบวก9คุณจะได้ Attack เท่ากับ7คูณ3ถูกไหม9หาร3ได้3 7คูณ3 21นะครับผมแล้วก็ได้เลือดอีก300 SP อีก30ถ้าเป็น Temporal Agi Boot ทุก3การตีบวกคุณจะได้เลือด100 SP 10และ Attack Speed 3% ครับเยอะนะผมบอกเลยถ้าตีบวก9นี่คือ SPD นี่ขึ้นมา1หน่วยแน่ๆนะครับ 10% เนี่ย ต่อมาครับ Temporal Wit ครับผมอันเนี้ยจะดูด้อยกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้บวกความสามารถพิเศษด้านหลังเห็นไหมมันได้แค่เลือด กับ SP อย่างเดียวแต่ว่าเลือดมันได้เยอะนะครับผมได้300นะครับซึ่งรองเท้าอื่นๆเนี่ยมันจะได้เลือดแค่100ถูกไหมอ่ะต่อมานะครับผม Temporal Int Boot ครับทุก3การตีบวกนะครับจะได้เลือด100 SP 10และ Magic Attack อีก10ครับผมอันนี้ก็สายเวทนะครับต่อมา Temporal Dex ครับทุกๆ3การตีบวกครับจะได้ Max เลือด100นะครับ Max SP 10และ Dex บวก3เฮ้ยDex บวก3ก็ถ้าเป็นสายระยะไกลเนี่ยก็โดนใจมากอย่าง Genetic นะครับบวก Dex ก็ทำลดไล่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วยหรือว่าเป็นสายทำยาก็เพิ่มโอกาสทำยาอีกนะครับผมต่อมาสุดท้ายครับ Temporal Luck Boot ครับทุก3การตีบวกครับได้เลือด10นะครับ SP 10แล้วก็ Crit Damage บวก 2% ครับผม ก็คือได้ Crit Damage สำหรับสาย luck แน่นอนถูกไหมครับสุดท้ายครับ status ส่วนที่3นะครับผมก็คือ ถ้าผู้ใช้เนี่ยมี status หลักตามชื่อรองเท้าเอาง่ายๆรองเท้า Strength Boot ก็คือ Strength พื้นฐานรองเท้า AGI Boot ก็ AGI พื้นฐานรองเท้า Vit Boot ก็ Vit พื้นฐานอะไรแบบนี้นะครับถ้าผู้ใช้มี status พื้นฐานตามชื่อรองเท้าตั้งแต่120ขึ้นไปหมายความว่า120ก็ได้นะหรือจะมากกว่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น175เนี่ยมันจะสามารถอัพ status ได้ถึง130นะครับผมอ่ะ120ขึ้นไปนะครับคุณจะได้ Attack บวก50ไปเลยเว้ยสำหรับ Temp Strength นะครับผมเรียกสั้นๆละ Temp Strength Attack บวก50สมมุติ ผมคำนวณให้ง่ายๆสมมุติว่าคุณใส่ Temp Strength บวก9นะครับคุณจะได้เลือด300 SP 30นะครับแล้วก็จะได้เพิ่มอีก300แล้วก็ได้เพิ่มอีก30และจะได้ Attack อีก21แล้วก็ได้ Attack จากการอัพ Strength 120 อีก50ครับผมคือเบ็ดเสร็จเนี่ยคุณได้ Strength เอ้ยคุณได้ Attack เท่าไหร่วะ71ได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับสาย Strength นะต่อมาครับผม Temp AGI ครับ ถ้าผู้ใช้มี AGI พื้นฐานตั้งแต่120ขึ้นไปจะได้ Attack Speed บวก1เข้าไปตรงๆเลยจบอันนี้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากง่ายๆเลยบวก1แล้วก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์อีกด้านบนนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอันไหนมันเยอะกว่ากันวะบวกเปอร์เซ็นต์กับบวก1ก็ต้องผ่านสูตรคำนวณนะครับซึ่งสูตร ACD มันก็ค่อนข้างวุ่นวายอ่ะไม่ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผม ต่อมาครับ Temporal Wit ครับคุณจะได้ Max เลือด 8% ครับ Temporal Wit เนี่ยมันจะดูแบบด้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับคือเป็นอันที่กากที่สุดแหละเอาง่ายๆไม่ค่อยมีคนใช้ผมบอกเลย Temporal Wit แต่ว่าถ้าคุณต้องการความถึกต้องการปริมาณเลือดเนี่ยอันนี้ก็เหมาะนะครับผมต่อมา Temporal Int ครับผม ถ้าคุณมี Int พื้นฐานตั้งแต่120ขึ้นไปครับคุณจะได้ Magic Attack บวก60ครับโหแม่งอย่างเยอะบอกเลยนะครับต่อมาครับ Temporal Dex ครับถ้าคุณมี Dex พื้นฐาน120ขึ้นไปครับคุณจะได้ Fix Cast Time ครับผมลดร่าย Fix Cast 5ไม่ใช่5วิ 0.5 วินาทีครับลดร่าย 0.5 วินาทีนี่มีค่ามากนะครับผม Fix Cast เนี่ยเพราะว่าพอมาเป็นคลาส3ถ้าสมมติคนที่ไม่เคยเล่นคลาส3มานะเล่นแต่รีโวอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่รู้จักอันนี้ Fix Cast Time มันคือระยะเวลาร่ายเวทอีกหนึ่งประเภทที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อมาเข้าสู่ patch class 3นะครับ Variable Cast Time เนี่ย รีโวมี Variable Cast Time แต่ไม่มี Fix Cast Variable Cast Time มันสามารถถูกลดได้ด้วย Status Dex หรือว่าของสวมใส่ที่ลดร่ายอื่นๆแต่ Fix Cast Time เนี่ยมันจะต้องใช้ของสวมใส่เท่านั้นครับการ์ด เครื่องประดับหรือว่าของไอเทมอื่นๆนะครับที่ลด Fix Cast Time ซึ่งมันจะต้องเขียนเลยว่าลด Fix Cast Time อย่างเงี้ยมันถึงจะลด Fix Cast นะแต่ถ้ามันเขียนแค่ว่าลดร่ายเฉยๆอันนั้นคือลด Variable Cast นะครับซึ่งไอเทมที่ลด Fix Cast เนี่ยมันมีน้อยไว้ในเกมไม่ได้มีหลายชิ้นเลยครับซึ่ง Temp Dex เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะทำ Light Lord สำหรับ skill class 3นะครับผม ในลด Fix Cast 0.5 วิถือว่าเยอะมากครับและต่อมาครับเพิ่มความแรงระยะไกลครับอีก 5% ครับผมคือ Temp Dex นี่คุ้มสุดนะครับสำหรับ status 120นะเพราะแม่งได้ถึง2อย่างอันอื่นได้อย่างเดียวใช่ไหมแต่ Temp Dex นี่ได้2อย่างนะครับต่อมาสุดท้ายครับ Temp Luck ครับผมนะครับถ้าคุณมี Luck 120 ขึ้นไปนะครับคุณจะได้ cri damage 30% ครับแม่งโคตรเยอะเลยครับผม 30% เลยนะครับที่ผมพูดบ่อยมากๆนะครับในไลฟ์หรือในอะไรก็ตามแต่พอเราเป็นคลาส3ปุ๊บเนี่ย status หลักเราจะถูก fix ที่ 20 เพราะอะไร เพราะรองเท้าพวกนี้ครับผมนะ มันให้คุณสมบัติที่คุ้มค่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ของ cast มันคือของที่คุณสามารถหาได้ในเกมนะครับผม ถามว่าคุณจะใส่ไหมล่ะ คุณก็ต้องใส่ดิ เพราะมันโคตรดีนะครับ อ่ะ ผมก็จะมาสร้างวันนี้ผมจะสร้างเป็น Temporal Luck ละกันนะครับผม Temporal Luck ก็เลือกไปปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็น Luck Boot นะครับ จ่ายคริสตัล5อัน Yes I am sure กดไปปุ๊บ ได้แล้วครับ Temporal Luck Boot พอเราสร้าง Temporal ตาม status เสร็จแล้วนะครับผม ขั้นตอนที่ 3 ครับ เราก็จะต้องมาเลือกว่าเราจะเจาะสล็อตหรือว่าเราจะออฟเสริมความสามารถพิเศษครับผม ถ้าเจาะสล็อตเราจะต้องคุยกับตัวนี้ครับ Craftman ครับ Hugin Craftman แต่ถ้าเราจะออฟเสริมความสามารถพิเศษ เราจะต้องคุยกับ Hugin Magic Master นะครับผม ซึ่งการเจาะสล็อตเนี่ย มันจะใช้ Temporal Crystal 5 อันครับนะครับ Temporal Crystal 5 อัน ก็คือถ้าคุณจะสร้างรองเท้าแบบเบ็ดเสร็จเลยนะ เบ็ดเสร็จแบบสล็อตนะ ก็ใช้ Temporal Crystal รวมทั้งหมด1บวก5บวก5เป็น 11 อันครับ ซึ่งการเจาะรูเนี่ยมันมีโอกาสแตกนะครับ fail and break the item เห็นไหมมันมีโอกาสแตกครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าโอกาสแตกมันสักเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่มันเจาะติดมันไม่ได้ยากมากนะ แล้วถ้าเราเจาะรูแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาไปออฟเสริมได้นะครับ แต่ถ้าเราจะออฟเสริมเราห้ามเจาะรู โอเคไหม get นะ แต่ถามว่าอนาคตออฟเจาะรูแล้วออฟได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่มันจะเป็น dungeon Old Glast Heim Hard Mode หรือที่คนเรียกติดปากกันว่า Nightmare Old Glast Heim หรือ NOGH นะครับผมดันเนี้ยมาในอนาคต ซึ่งในเซิร์ฟ Gravity เนี่ยมันจะยังไม่มาแน่นอน ผมจะยังไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวจะสับสนนะครับ เอาเป็นว่าใน patch ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยรองเท้า Temporal นะครับ ถ้าเจาะรูจะออฟไม่ได้ ถ้าออฟจะเจาะรูไม่ได้ โอเคนะ ตามนี้นะครับก็ถ้าคุณเลือกเจาะรูก็มาคุยกับตัว Craftman แต่ถ้าคุณเลือกที่จะออฟนะครับ คุณจะต้องมาคุยกับตัวนี้ครับ Hugin Magic Master นะครับผม ลองคุยดู อ๋อ ไม่ได้ต้องใส่ก่อนลืมนะครับ อย่าลืมนะต้องใส่ก่อน ใส่ปุ๊บ แล้วก็คุยปุ๊บ นี่นะครับผม ก็จะมี option พิเศษขึ้นมาให้เลือกเต็มเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเอาตารางให้ดูแล้วกัน มันจะเห็นภาพง่ายกว่านะครับและนี่ก็เป็นตารางคุณสมบัติ option เสริมพิเศษนะครับสำหรับออปช่องที่ 4 นะออปช่องที่ 4 ก่อนนะครับ มันสามารถเลือกวิธีการออฟได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แบบครับผมนะ6แบบนะ ซึ่งการออฟเนี่ยมันจะติด 100%ครับสำหรับการออฟช่องที่ 4 นะครับ แล้วเวลาเราเริ่มออฟเนี่ยเราต้องเริ่มออฟจากระดับที่ 1 ก่อน แล้วค่อยอัพเลเวลเป็น 2 3 4 นะครับ ทีนี้มาดูว่าออฟแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างครับผม ก็เริ่มที่ Fighting Spirit นะครับผม Fighting Spirit จะเป็นลูกแก้วสีเขียวแบบนี้นะครับ ถามว่าทำอะไรได้ Fighting Spirit จะเป็นออฟที่เพิ่ม Attack ตัวเลขกับ Hit ครับผม เริ่มที่เลเวล4เนี่ยคุณจะได้ Attack ที่ 15 นะครับ แล้วก็ฮิตบวก 5 แต่ถ้ามันไปจบที่เลเวล7นะครับผม คุณจะได้ Attack อยู่ที่ 24 และฮิตบวก 5 นะครับผมได้ Attack เยอะมากนะ คุณอย่าลืมนะ สมมติถ้าคุณ temp Strength ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนแรก temp Strength บวก 9 นะครับ อัพ Strength 120 คุณได้ Attack เท่าไหร่ 71 และอันนี้บวกไปอีก 24 นะครับ รวมเป็นคุณได้ Attack 95 เลยนะครับผม เยอะมากๆนะครับ ต่อมาครับผม Expert Archer ครับ เป็นลูกแก้วสีเหลืองนะครับ Expert Archer เนี่ยจะเป็นออปชันที่เสริมความสามารถในการโจมตีระยะไกลแรงขึ้นนะครับผม Expert Archer Level 1 นะครับ จะเพิ่มความสามารถโจมตีระยะไกลแรงขึ้น 2%และจบที่ Level 4 นะครับ ก็คือจะเพิ่ม 8%นะครับผม ต่อมาครับเป็น Spell นะครับ Spell คือออปชันที่เพิ่มความสามารถในการลดร่ายครับ ลดร่ายเวทนะครับ Spell นอกจากจะลดร่ายเวทแล้วนะครับ ยังเพิ่ม Magic Attack ด้วย Spell Level 2 นะครับผม จะได้ Magic Attack อยู่ที่บวก 9 ครับ แล้วก็ลดร่ายนะครับ 6%แต่ลดร่ายตรงนี้จะเป็นลดร่ายแบบ variable cast time นะครับ ไม่ใช่ fixed cast นะ และพอไปจบที่ level 5 ครับ คุณจะได้ Magic Attack บวก 18 ครับ และก็ลดร่ายอยู่ที่ 10% นะครับผม ต่อมาครับ Vitality ครับ Vitality เนี่ย มันก็คือการบวก Vit เข้าไปตรงๆเลย ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก บวก status Vit อ่ะ บวก Vit 2บวก Vit 3แล้วก็พอมาเป็นขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ย มันจะเปลี่ยนจากการบวก Vit มาเป็นบวกเลือดแทน ซึ่งมันจะให้ผลที่ดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครคุณนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ Attack Speed ครับ Attack Speed เนี่ยจะมี 1 2 3 4 อันนี้ไม่ใช่บวก 1 ตรงๆนะ อันนี้ไม่ใช่บวก 1 ตรงๆนะ เออ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย โห พอขั้น 4 แม่ง Attack Speed บวก 4 ตรงๆ ไม่ใช่นะครับ มันคือย่อมาจาก Attack Delay ครับผมนะครับ Attack Speed ก็คือ Attack Delay นะครับ Attack Delay เนี่ยมันคือการเพิ่ม Attack Speed เป็นเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับ Attack Speed Level 1 นะครับ อันนี้คือ Level 1 นะ ไม่ใช่บวก 1 นะ ย้ำอีกครั้งนะ Attack Speed Level 1 ครับ คุณจะได้ Attack Speed บวก 4%ครับผมนะครับ และ Attack Speed Level 4 ครับ คุณจะได้ Attack Speed บวก 10%ครับ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ได้บวกเป็นค่าคงที่นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ และสุดท้ายครับ Lucky ครับผมนะครับ ก็คือบวก status Luck เลย บวก 3 บวก 4 บวก 5 บวก 6 ตามเลเวลนะครับ ก็เนี่ย คุณลองจินตนาการง่ายๆ สมมติว่าคุณเป็นสายทำยาใช่ป่ะ คุณก็ต้องเอารองเท้า temp Dex ถูกไหมบวกเยอะๆ เพราะว่ามันได้ค่า Dex แล้วคุณก็ต้องมาออฟ Lucky เพราะคุณจะได้ค่า Luck อีกใช่ไหมแล้วคุณจะทำเพิ่มโอกาสติดในการทำยาให้คุณง่ายขึ้นนะ เนี่ยผมไกด์ให้เลยนะครับ ทีนี้จำนวนครับ เวลาเราออฟเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันจะใช้เม็ดม่วงถูกไหมครับจำนวนที่ใช้ครับผม ขั้นแรกครับใช้ 1 เม็ดเท่านั้นนะครับผม พออัพระดับเป็นระดับที่2นะครับจะใช้เพิ่มเป็น 4 เม็ดครับ ระดับที่3นะครับเพิ่มเป็น 15 เม็ดและระดับสุดท้ายครับเพิ่มเป็น 30 เม็ดครับผม เบ็ดเสร็จครับผม รวมแล้วนะครับ 50 เม็ดสำหรับการออฟช่อง 4 ซึ่งแต่ละเลเวลนะครับติด 100%คือคุณเลือกได้เลยจะเอาออฟอะไรแล้วอัพเลเวลก็คือเอาปริมาณหินเข้าแลกเลยนะครับ มันติดแน่นอน 100%เท่ากับว่าคุณจะได้รองเท้า temp ที่แลกได้ตาม status และสามารถออฟช่อง 4 ได้ติด 100%แน่นอน ทีนี้มันจะมามีมูลค่าก็ต่อเมื่อนะครับผมก็ต่อเมื่อ เราออฟช่องที่ 3 ครับ ช่องที่ 3 เนี่ยมันเป็นการสุ่มความสามารถพิเศษนะครับผม ดังนั้นช่องที่ 3 ถ้าเราสุ่มได้ห่วย สมมุติเราเลือก Temporal Luck ใช่ไหมเราเป็นสายคีแต่เราไปสุ่มด้วยความสามารถของความถึกอย่างเงี้ย คือรองเท้านั้นจะห่วยไปเลยนะครับ มันอาจจะใช้ได้แค่ คุณสมบัติรองเท้ากับออฟช่องที่ 4 แต่ช่องที่ 3 มันจะไม่มีประโยชน์ แล้วมันจะมีบางอันที่เป็นโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป ทีเนี้ยช่องที่ 3 เนี่ย ถามว่าถ้าเราออฟได้ที่เราไม่ถูกใจล่ะ เพราะเราเลือกไม่ได้ถูกไหมมันสุ่ม เราลบออฟได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ ออฟแล้วออฟเลยนะครับผมเสียแล้วเสียเลยโยนทิ้งหรือไปขายถูกๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้แค่ออฟช่อง 4 ไม่ได้สนใจออฟช่อง 3 อย่างเงี้ยก็คือพอขายได้นะครับผมแต่ว่าถ้ามันได้ออฟที่ตรงสายเป๊ะนะครับรองเท้าจะราคาโดดทันทีแพงมากทันทีเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะใช้ทั้งหมด 10 เม็ดครับเอาง่ายๆครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับในการสร้างรองเท้าให้สมบูรณ์แบบแบบสายออฟนะครับ 1 คู่จะใช้เม็ดม่วงทั้งหมด 60 เม็ดและ เม็ดขาวแล้วกันเรียกเม็ดขาวแล้วกัน Temporal Crystal เม็ดขาวทั้งหมด 6 เม็ดครับผมนะเบ็ดเสร็จนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าออฟเสริมพิเศษสล็อตที่ 3 เนี่ยมันมีออฟอะไรบ้างครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษนะครับทั้ง 6 แบบก็คือตาม status หลักเลยนะครับผมขอเริ่มที่ Bear Power ก่อนนะครับ Bear Power ทำอะไรได้ครับผมมีโอกาสได้รับ strength 200 ครับเป็นระยะเวลา 5 วินาทีครับและแปลงร่างเป็น Bigfoot ด้วยครับเมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพนะครับผมดังนั้นการที่คุณจะได้ strength บวก 200 นี่คือแม่งโคตรเยอะเลยนะ damage คุณพุ่งทะยานเลยนะ 5 วินาทีนะครับแต่ว่าคุณต้องโดนโจมตีมันถึงจะ active มันติดยากนะครับผม Bear Power เนี่ยมันให้ผลที่ดีจริงนะครับแต่ว่ามันติดยาก และเมื่อเวลามัน active อยู่นะครับคุณจะสูญเสียเลือด 500 ต่อวินาทีครับผมนะซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะ ติด 5 วินี่คุณไปแล้ว 2,500 นะครับผมเสียเลือดเยอะอยู่นะครับเพื่อแลกกับ damage อันมหาศาลนะครับแล้วถามว่ามันจะใช้ประโยชน์ยังไงนะครับผมไอ้พวกมันเราต้องได้รับการโจมตีเนี่ยผมจะไกด์ให้ครับใช้อะโลเวล่าครับผมปั๊มอะโลเวล่าครับอะโลเวล่าทำอะไรได้ครับอะโลเวล่าเนี่ยพอเรากดปุ๊บมันจะเป็นการ provoke ตัวเอง การ provoke ตัวเองเปรียบเสมือนการโจมตีใส่ตัวเองครับดังนั้นเมื่อคุณ spam อะโลเวล่ารัวๆจนผล Bear Power ติดเนี่ยมันก็สามารถให้คุณ Attack เอ้ยมันสามารถทำให้คุณได้รับ strength บวก200 ได้ด้วยการสแปมอะโลเวล่านะครับผมแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคือมันใช้ยาก เอาง่ายๆคือมันเป็นสายแบบ burst damage อะโชว์ damage แบบเอ้ยเราอยากจะโชว์ damage แรงๆ เราแอบไปปั๊มอะโลเวล่ามาก่อนแล้วกดอัดคลิปอะไรเงี้ยมันก็จะดูว้าวมากนะครับสำหรับ Off Bear Power นะครับผมโอเค ต่อมาครับผมเป็น Off Speed of Light นะครับ Speed of Light ชื่อก็บอกอยู่นะความเร็วแน่นอนนะครับผมมีโอกาสได้รับ Attack Speed บวก 100%ครับและ Perfect Dodge บวก 100 ครับเป็นเวลา 5 วินาที เมื่อทำการโจมตีทางกายภาพนะครับผมอันนี้จะ Active ก็ต่อเมื่อคุณโจมตีเป้าหมายนะครับ ถามว่า Attack Speed บวก 100%เนี่ยมันได้เท่าไหร่คำตอบครับ 193 จบ การที่ Attack Speed บวก 100%นั่นหมายความว่าคุณจะได้ Attack Speed ที่เต็ม max สำหรับเซิร์ฟนั้นๆเลย ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟ สมมตินะ คุณเล่นเซิร์ฟ high class แล้วคุณใส่ของที่แบบมันได้ Attack Speed บวก 100%คุณจะได้ 190 ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟคลาส3คุณจะได้ 193 ทันทีนะครับ และ Perfect Dodge บวก 100 ก็คือคุณจะหลบการโจมตีปกติของ monster ได้ 100%ถูกไหมเพราะ Perfect Dodge บวก 100 เลยหลบได้หมด ไม่ว่าคุณจะมีฟรีเท่าไหร่ก็ตาม เป็นเวลา 5 วินาทีครับ มันดีมากนะอันเนี้ยโคตรพลิ้วเลย แต่ว่าคุณต้องแลกมากับเลือด 400 ครับ และ SP ครับ 40 ต่อวินาทีนะครับผม คือมันเสียเยอะไง 5 วินี่ถ้าเสีย 2,000 นะ แล้วก็เสีย SP อีก 200 นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับผม ต่อมาครับ Masterful ครับ อันนี้นี่แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อเสียครับทำไมครับทำไมถึงเป็นข้อเสียเดี๋ยวมาดูกัน มีโอกาสได้รับ Hard Defense บวก 1,000 เป็นระยะเวลา 5 วินาทีแม่งโคตรถึก บอกเลยว่าโคตรถึกนะครับ เมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพ สายแท้งนี่โดนใจมากออฟนี้ แต่สาย damage ครับผม เมื่อมัน Active Masterful ครับ คุณจะถูกลด Attack และ Magic Attack 50% คือคุณจะตีเบาลงครึ่งหนึ่งอะคิดแบบหยาบๆ ตีเบาลงครึ่งหนึ่ง ถ้าสมมติคุณทำ Temporal Luck Boost ใช่ไหมออฟเสร็จและช่อง 4 เรียบร้อย มันสาย damage นี่ใช่ป่ะ แต่คุณออฟช่อง 3 ได้ Masterful นี่คือจบเลยนะ รองเท้านั้นขยะทันทีนะครับ ถูกไหมครับ เพราะว่าพอมันติด Masterful ปุ๊บ อ้าว damage ลดเฉย จากการที่แบบเป้าหมายเราคือต้องการ damage เนี้ย คือ option มันสวนทางกับคุณสมบัติรองเท้าอ่ะ แบบเนี้ยคือมันจะทำให้รองเท้าหมดค่านะครับ แต่ถ้าคุณออฟได้แบบ Speed of Light สมมุติอ่ะโอ้โหมันตรงสายเลยเว้ยสาย luck ไอ้สายคีใช่ไหมแถมได้ attack speed อีก 100%อย่างเงี้ยโหตรงสายอันเนี้ยราคาแพงนะครับผม อ่ะโอเคต่อมานะครับ Runaway Magic ครับผมนะครับ Runaway Magic เนี่ยจะเป็นของสายเวทนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับ INT บวก 200 ครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาที เมื่อทำการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ อันนี้ด้วยเวทมนต์นะ เพราะเป็นสายเวท 10 วินาทีคือเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับ แต่ข้อเสียคุณอย่าลืมครับ มันจะเสีย SP 200 ต่อวินาทีครับ เสีย SP 200 10 วิก็ล่อไป 2,000 แล้วนะครับ สายเวทเนี่ย SP หมดก็คือจบนะครับผม มันดาบ 2 คมเอาง่ายๆ INT บวก 200 นี่คือ damage เวทจะพุ่งมากนะครับ แต่ว่าคุณจะเสีย SP เยอะมากเช่นกัน คุณต้องดูดีๆนะ ต้องใช้ดีๆ ถ้าคุณไม่มีของดูด SP หรือไม่มีตัวเติม SP อย่างซออะไรพวกเนี้ย มันลำบากอยู่นะการที่จะใช้ Runaway Magic นะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับ Hawk Eye ครับ Hawk Eye จะเป็นสาย Dex นะครับ มีโอกาสได้รับ Dex บวก 200 เป็นระยะเวลา 5 วินาทีเมื่อทำการโจมตีทางกายภาพนะครับผม Dex บวก 200 นี่เยอะมากเลยนะครับ สายยิงไกลเนี่ยจะ damage พุ่งกระฉูดมาก 5 วินาทีครับ และสิ่งที่คุณต้องเสียครับผมนะครับ คุณจะเสีย SP 50 หน่วยต่อวินาทีนะครับ 5 วินาทีก็ 250 หน่วยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สำหรับ SP แต่อันนี้ไม่เสียเลือดนะครับ เพราะ Eye ไม่เสียเลือด สุดท้ายครับผม Lucky Day ครับ อันนี้ผมให้เป็น number one เลยครับ Lucky Day นะครับผม ติดง่ายที่สุดและไม่เสียอะไรเลยเว้ย Lucky Day มีโอกาสได้รับ luck บวก 200 เป็นระยะเวลา 5 วินาทีครับ สายคิคุณจะได้ Cri rate บวกมาประมาณ200หาร3อ่ะแล้วผู้สายนกหรือสายหมาใช่ไหมเพิ่ม luck ก็มีโอกาสออกหมาออกนกอีกนะครับผม Ranger ก็ใช้ได้นะครับสาย cri อื่นๆก็ใช้ได้ สายฟาร์มก็ใช้ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมสายฟาร์มใช้ได้นะครับผมโอกาส active คืออะไรครับ เมื่อทำการโจมตีทางกายภาพหรือเวทมนต์นั่นแปลว่าคุณจะตีธรรมดาหรือคุณจะยิงเวท Lucky Day ก็ติดหรือ เมื่อคุณได้รับการโจมตีทางกายภาพหรือเวทมนต์หมายความว่าอะไรคุณโดนโจมตี มอนโจมตีใส่คุณหรือมอน skill ใส่คุณมันก็มีโอกาสติดครับนั่นแปลว่าอะไรครับโอกาสติดมันมีอยู่4กรณีเลยนะสำหรับ Lucky Day แม่งติดง่ายมากๆเวลาติดมันจะเด้ง MVP บนหัวอย่างที่คุณเห็นอะ ในคลิปหลายๆคลิปอะคนที่เล่นสายคลิหรือไม่เดี๋ยวคลิปผมก็ตามเนี่ยผมใส่รองเท้าสีแดงเนี่ยก็คือ Temporal Luck ใช่ป่ะ Lucky Day Off Lucky Day เนี่ยก็เวลาตีปุ๊บมันจะเด้ง MVP บ่อยมากเห็นป่ะจะสังเกตนะคือมันติดง่ายมากครับไม่ว่าคุณจะโจมตีหรือโดนโจมตีด้วยเวทมนต์หรือกายภาพแม่งมีโอกาสติดหมดนะครับแล้วคุณไม่เสียอะไรเลยครับคุณดูบรรทัดที่2นะครับไม่เสียอะไรเลยแถมมีโอกาสได้รับ Treasure Box ครับเมื่อกำจัด monster ขณะที่ Lucky Day แสดงผล 5 วินาทีนั่นหมายความว่าภายใน 5 วินาทีถ้าคุณกำจัด monster คุณมีโอกาส drop Treasure Box และ Treasure Box นี่แม่งคือแหล่งฟาร์มตังชั้นดีที่สุดแล้วครับมันขายคืน NPC ได้แพงมากเป็นแสนนะครับผมLucky Day เนี่ยผมให้อันดับ1เลยนะครับผมสำหรับประโยชน์นะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เล่นสายที่ใช้ status luck บวก200 Lucky Day มันก็จะไม่ได้มีประโยชน์ถูกไหมครับคุณควรจะไปเอาอันอื่นมากกว่านะครับผมทีนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่ารองเท้านี้เนี่ยมันทุกอาชีพมันใส่ได้เพราะอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจินตนาการของคุณน่ะว่าคุณอยากจะเล่นแบบไหนนะครับอยากจะต้องการ status อะไรเช่น บางคนสายทำยาใช่ไหมคุณใช้ Temp Dex กับ Off Lucky บางคนอาจจะบอกเฮ้ย Off Lucky มันดูห่วยว่ะได้แค่ luck เท่าแต่ถ้าคุณเป็นสายทำยานี่คือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนะถูกไหมครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสายหนึ่งอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับอีกสายหนึ่งก็ได้อย่างถ้าคุณเป็นสายคีแน่นอน Temp Luck นี่ต้อง Temp Luck อยู่แล้วไม่มีอะไรแรงกว่า Temp Luck นะครับ แล้วออฟเสริมช่องที่4ที่คุณต้องเลือกนะครับผมก็คือ ออฟ Attack Speed หรือไม่ก็ Off Fighting Spirit ถูกไหมเพิ่มความเร็วหรือความแรงใช่ไหมและออฟช่องที่3ที่คุณต้องการก็คือ Bear Power ไม่ก็ Lucky Day ถูกไหมเพราะ2อันนี้มันเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรมันเพิ่ม damage ให้คุณอย่างเงี้ยหรือคุณเป็นสายเวทสายเวทก็แน่นอนถูกไหมครับคุณต้องเป็น Temp Int เพราะว่าจะได้ Magic Attack แล้วก็ต้องออฟอะไรครับแน่นอนออฟ Spell ครับเพราะว่ามีลดไล่และเพิ่ม Magic Attack อีกแล้วก็ออฟเสริมพิเศษช่องที่3นะครับอันไหนที่มีประโยชน์บ้างสำหรับสายเวทก็1 Runaway Magic 2 Lucky Day ครับทำไม Lucky Day มีประโยชน์กับสายเวทครับ Lucky Day เนี่ยพอ luck บวก200มันเพิ่ม Magic Attack นะครับผม200หาร3นะครับ Magic Attack นะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เพิ่ม Magic Attack ให้สายเวทนะแล้ว Lucky Day ไม่มีข้อเสียถูกไหมอย่างที่ผมบอกคือถ้า SP คุณน้อยเนี่ยคุณมาใช้ฝืนใช้ Runaway Magic SP คุณหมดแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะถูกไหมครับแต่ Lucky Day เนี่ยมันเกิดประโยชน์มากกว่าอย่างเงี้ยคือมันมีทางเลือกที่หลากหลายมากครับในการสร้างรองเท้าอันเนี้ยครับผมอยู่ที่จินตนาการของคุณเลยหรือว่าคุณเป็นสาย auto spell คุณอาจจะเป็น Archbishop Auto Spell สมมติ Archbishop Auto Spell จะใช้รองเท้าอะไรมีอีก2รองเท้าให้เลือกนะครับ Temp Agi กับ Temp Int ทำไม Temp AGI ถึงเป็นตัวเลือกครับ auto spell มันจะติดก็ต่อเมื่อคุณโจมตีอย่างรวดเร็วถูกไหมครับ ยิ่งโจมตีเร็วโอกาสติดยิ่งเยอะดังนั้น ถ้า Temp AGI เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้คุณ แต่ damage เวทคุณอาจจะน้อย auto spell เวท แต่ถ้าคุณอยากได้ damage คุณใส่ Temp Int ออฟที่ 4 ถ้าคุณเล่นสาย auto spell คุณก็มีตัวเลือกอีก 2 ตัวอีก ก็คือ SPD หรือ Spell ถูกไหมครับ คุณจะเอาความแรงก็ต้องไปเลือก Spell เพิ่ม Magic Attack หรือถ้าคุณจะเอาความเร็วคุณก็ต้องเลือก SPD และออฟเสริมพิเศษช่องที่ 3 คุณก็มีตัวเลือกที่มากกว่า 1 ตัวอีก คุณจะเอา Runaway Magic เพื่อ boost ความแรงก็ได้ คุณจะเอา Speed of Light เพื่อ boost ความเร็วก็ได้ หรือคุณจะเอา Lucky Day เอาแบบทางสายกลาง Lucky Day ก็ได้ครับ คือโอกาสไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าทางเลือกในการสร้างรองเท้าเนี่ยมันมีหลากหลายมากครับผมแล้วอยู่ที่ว่าคุณมีไอเดียมีจินตนาการแล้วเป้าหมายในการใช้งานของคุณเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำโรงงานรองเท้าแห่งโลกในออนไลน์หรือว่า Temporal Boot Stat ต่างๆนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ Gravity หรือว่าเซิร์ฟคัส3อื่นๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับก่อนจากกันไปนะครับผมอยากประชาสัมพันธ์ให้รู้จัก member YouTube Azzing ครับซึ่งการเป็น member YouTube Azzing มีอยู่ 3 ระดับก็คือระดับ FC ค่าใช้จ่าย 35 บาทต่อเดือน คุณจะได้แบชเท่ๆไปต่อท้ายชื่อ YouTube ของคุณนะครับแล้วก็จะได้อีโมจิเท่ๆเอาไว้กดส่งให้เพื่อนขณะ live stream และสำหรับลูกค้าเติมเงิน Ping Booster นะครับรับวันใช้งานฟรี 2 วันต่อเดือน ต่อมาในระดับ Top FC นะครับค่าใช้จ่าย 50 บาทต่อเดือน คุณจะได้สิทธิพิเศษที่ระดับ FC ได้ทั้งหมดนะครับและได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมคือถามตอบแนวทางการเล่นไอเทมหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเกม Ragnarok Online แบบละเอียด นอกจากนี้ครับลูกค้าเติมเงิน Ping Booster จะได้รับวันใช้งานเพิ่มอีก 1 วันครับรวมเป็น 3 วันต่อเดือนไปฟรีๆเลย ต่อมาในระดับ Master FC ครับผมค่าใช้จ่าย 65 บาทต่อเดือนครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษที่ระดับ FC และระดับ Top FC ได้มาทั้งหมดนะครับและสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้จอย Discord เพื่อพูดคุยนะครับและอัปเดตก่อนใครเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและการไลฟ์สดใหม่ๆนะครับพร้อมกับสอนคำนวณ status ต่างๆด้วยนะครับและพิเศษสุดสำหรับลูกค้าเติมเงิน Ping Booster นะครับรับวันใช้งานเพิ่มไปอีก 2 วันจากเดิม 3 วันรวมเป็น 5 วันต่อเดือนครับหากใครสนใจวิธีการสมัครจะอยู่ใน description ใต้คลิป และก็ top comment ของทุกๆคลิปนะครับกดเข้าไปจะเจอลิงก์สมัครและแพ็กเกจต่างๆ 3 ระดับนะครับและมีคลิปแนะนำแบบละเอียดอีกทีด้านในนะครับผมใครสนใจก็สามารถกดสมัครได้นะครับวิธีการชำระเงินมีอยู่ 3 แบบก็คือบัตรเดบิต บัตรเครดิต และก็ PayPal นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ